เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ คนชราหรือผู้สูงอายุนี่นะ ต้องมี SEX กู้วันเลยโลก หมอเดชาอู้ชัดเจนว่าอันคนชราหรือคนเฒ่าเนี่ย อยากจะแข็งแรง มีอายุยืนยาว ต้องมี SEX ตึงวัน ก่อนจะฟังเรื่องนี้นะ ขอเริ่มเรื่องจากที่มาที่ไปก่อนว่า เรื่องประเด็น SEX ต้องมีกู้วันเนี่ย เป็นมาอย่างใดก็เมื่อโวยๆเนี่ยเนาะแม่เสาหรือแม่ครูเสาวคนขันธราช เปิ้นเป็นประธานชมรมข้าราชการบำนาญเทศบาลนครเชียงใหม่ จัดประชุมประจำเดือนของสมาชิก ที่ห้องประชุมโรงเรียนเทศบาลวัดศรีดอนใจถนนช้างการอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ที่น้ำจะท่วมเนี่ย เพื่อแจ้งข่าวสารสำคัญให้กับสมาชิก แล้วก็แสดงความยินดีกับสมาชิกที่ได้รับรางวัลได้รับการยกย่องต่างๆ แล้วก็มีการอวยพรวันเกิดกับสมาชิกที่มีวันคล้ายวันเกิดครบรอบครบรอบเดือนเกิดที่เดือนกันยาเนี่ย แล้วก็รับมอบเงินจากสมาชิกที่เปิ้นขอมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมของชมรมเนื่องในโอกาสต่างๆแน่นอน เรามาฟังท่านประธานชมรม เผยกับข่าวเก้าล้านวิวดังนี้เชิญรับฟังครับ
ประโยชน์นะเจ้าและเรื่องของสุขภาพของผู้สูงอายุ
ประชุมเรื่องอย่างพ่อ
ซึ่งเราเนี่ย
อ๋อวันนี้ก็เจ้า
ต้องเอาไปปรับ
อ่าวันนี้การประชุมวันนี้
เจ้าเพราะว่าวัย อายุเนี่ยจะเป็นวัยที่
อ่าพิเศษอื่นบ่มีนอกจากประชุม
คนที่ต้องดูแลตัวเองนะเจ้า
อ่าก็เดียวหลังจากเปิดพิธีการแล้วเนาะ
ถ้าเราละการดูแลตัวเองนะ โรคมันก็จะตามมา
ก็ จะมีการ
มากมายก่ายกอง
อ่า จัดกิจกรรมเกี่ยวกับเสริมสร้างกำลังใจเพื่อดูแลตัวเองให้มีสุขภาพดีโดยผ
แจ้งไว้นะจ๊ะ
อ เดชาครูวิทยากรพร้อมกับคณะ วันนี้ก็เดี๋ยวเพิ่นจะเริ่มละ จะ
มีพิเศษอย่างนักอย่างนี้
ค่ะ
แล้วเดือนหน้าก็ต้องมีสมาชิกใหม่เพิ่มนะ ต้อง
ต้องมีแน่เพราะเดือนนี้ ตุลานี่เกษียณกันหลายคนเนาะกันยานี่นะ คงจะมีสมาชิกมาเพิ่มแถม เพราะว่าตอนนี้สมาชิกนัก เกือบสองร้อยนะเจ้า แต่มาประชุมนี่นะประมาณร้อย เพราะว่า อ่า วันวันสำคัญแล้วแต่จะถึงร้อยอยู่แต่วันอย่างวันธรรมดานี่คนเฒ่าๆเพิ่นก็บ่มากันเนี่ย คนเฒ่านักอ่ะ
ครับ
คนเฒ่านักชมรมนี่
สุขภ
เจ้าคนเฒ่านัก คือเขา อ่าให้กิจกรรมกันอยู่เรื่อยอะออกกำลังพ่องกำลังแบบคนเฒ่าอย่างเงี้ยนะฮะเราจะจัดทุกอาทิตย์ทุกเดือนที่เรามีประชุมอ่ะ อ่าจะมีเสริมเกือบทุกอ่าทุกครั้งที่มีประชุมจ้ะ ค่ะเพราะว่า อ่าผู้ที่มาเป็นสมาชิกชมรมนี้เขาหันว่ามีประโยชน์ เพราะว่าบัดได้มาบัดดอกบัดได้อะเนาะ เจ้าสามารถที่จะ มาหาความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับคนเฒ่า คือมีร่างกายแข็งแรงอายุยืนเนี่ยเจ้า
การประชุมกุเตื้อนี่นะ จะมีรายการพิเศษครับ คือจะมีรายการบรรยายพิเศษให้กับสมาชิกได้รับรู้รับฟังเป็นความรู้จากวิทยากรต่างๆ ซึ่งงวดเนี้ยได้เจิญคุณหมอเดชาครับ หรือนายแพทย์เดชาคูวุฒิยากร อดีตผอ.กองช่าง กองสาธารณสุข ของเทศบาลนครเชียงใหม่ กับทีมงานมาบรรยายพิเศษเรื่องสุขภาพของผู้สูงอายุ ซึ่งคุณหมอเนี่ยก็ถามสมาชิกหลายคนว่ากึดจะใดนะกับคำว่า SEX นะ แล้วก็หลายคนเนี่ยตอบผิด แต่ที่แท้คำว่า SEX ของคุณหมอหมายถึงอะไรอย่างนี้นะเรามาฟังคุณหมออู้เนาะ
นะครับ บำเหน็จบำนาญเทศบาลนครเชียงใหม่ทุกท่านนะครับ เอ่อเนื่องจากผม นะเป็นผอ.มาประมาณสี่สิบปี ส่วนใหญ่แล้วนะ รายการ Public Speaking มักจะพูดเป็นภาษากลางนะครับหวังว่าท่านคงไม่ถือนะครับ นะวันนี้ได้รับมอบหมายให้ ผมและทีมงานมาประชุมเกี่ยวกับการเสริมสร้างกำลังใจ เพื่อดูแลสุขภาพของตนเอง ซึ่งเรื่องนี้ผมก็คิดว่า สมาชิกทุกท่านคงได้ มีทั้งไลน์ทั้งเฟซทั้ง TikTok ก็ได้เสนอรายการดูแลสุขภาพเพื่อสูงอายุมากมายนะครับทุก <laughs> ทุกแห่งนะครับ อ่านมั่งไม่อ่านมั่งนะครับ
คุณหมอถ้าพูดในเรื่อง เพศสัมพันธ์มันเป็นแบบนั้นน่ะอันอื่นไม่รู้เรื่อง
เอารู้รู้แต่เพศสัมพันธ์ เอาท่านอื่นแล้วครับ เอาคุณหมวยลองดูซิ SEX คืออะไร ก็ขอเรียนนะฮะสองท่านผิดนะฮะ คำว่า SEX คือ S E X นะครับ ท่านก็เข้าใจคำว่า SEX ดีนะฮะเพราะอายุรุ่นเราแล้วจะไม่คิดอย่างที่ท่านอาจารย์บุษบาฮึกสุบาลี พวกเราอายุแปดสิบแล้ว คุณหมอก็แปดสิบแล้วนะครับก็เกิดสองสี่แปดเก้าปีนี้หก หกสิบแปดพอหกสิบเก้าก็ครบแปดสิบพอดี ก็คงจะ เจ็ดสิบแปด กำลังขึ้นแปดสิบนะครับก็คือ เรื่อง SEX ก็คงจะ ค่อยๆลดหายไปนะครับยกเว้นบางคนซึ่งถ้าหากมี ก็อาจจะมีงูงอกที่หัว <laughs> นะซึ่งพวกเราคง ดีใจนะครับที่ได้มาเป็นประธานในที่นี้ การที่ทำให้สุขภาพดี จริงๆแล้วถ้าหากรวบรวมแล้วมากกว่า ยี่สิบ ข้อ ซึ่งคือการนอนหลับ ผู้สูงอายุอย่างน้อยจะต้องนอนหลับประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงต่อ ต่อคืน ซึ่งข้อนี้แม้แต่คุณหมอก็เคย ไม่สามารถปฏิบัติได้แต่ก็ยังแข็งแรงด้วยเอาการกิน <laughs> การกิน ก็คือกินอาหารทุกอย่าง เพื่อสุขภาพของตนเอง ในสูงอายุนะครับ ก็กินอาหารให้ครบห้าหมู่ และก็ซึ่งก็คือสิ่งที่สำหรับเสริมสร้างพลังงาน กับ
กำว่า SEX ของคุณหมอนะว่าต้องมี SEX ทุกวันนะ บ่ใจ้ยังว่าบ่ใจ้เรื่องในมุ้งเนอะ เกี่ยวกับ สุขภาพแต่แต่ S ตัวแรกก็คือ sleep sleep ก็คือการนอนหลับพักผ่อน คือต้องนอนหลับพักผ่อนคือได้อย่างน้อยแปดชั่วโมงต่อวันนี่นะ ตัว E ตัว E ก็หมายถึง eat eat หมายถึงรับประทานอาหารเนี่ย คือต้องกินอาหาร คือครบทุกหมู่เนาะห้าหมู่อาหารห้าหมู่แล้วแล้วอากาศบริสุทธิ์ ก็ต้องสูดดมแต่อากาศบริสุทธิ์น้ำก็ดื่มน้ำสะอาด ตึงวันเนาะแล้วงดคืองดอาหารไม่ใช่งดลดลงเนาะอาหารหวานมันเค็มนี่นะ ต้องลด เพราะทำให้สุขภาพเสื่อม อันสุดท้ายตัว X นี่นะ ตัว X หมายถึงหยัง X คุณหมอบอกว่าหมายถึง exercise หรือออกกำลังกาย คนสูงอายุคนเฒ่าหรือผู้สูงวัยนะต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอตึงวัน โดยออกกำลังกายแบบเบาๆแบบคนเฒ่านี่เนาะ บ่ดีไปหักโหมเหมือนหนุ่มสาวนี่นะอันนั้นเขาแข็งแรงละ ก็ ตอนที่ได้อู้มานี่คือเป็นเรื่องของคุณหมอเนาะ แล้วหลังจากเสร็จการประชุมแล้วก็ ประธานชมรมอ่ะก็แจ้งให้สมาชิกว่า ตัวประธานนี่นะเตรียมจัดงานครบรอบวันคล้ายวันเกิดเก้าสิบห้าปีอ่ะ เตรียมมาเป็นปีละนี่เนาะ คือจะจัดในวันที่สิบแปดมีนาคม สองห้าหกเก้า ปีหน้าพุ่นเนาะที่วัดต้าไม้อิตำบลป่าแดดเมืองเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เปิ้นตั้งใจไว้ว่าจะเจิญแขกผู้มีเกียรติเนี่ยมาร่วมงานเนี่ย ห้าถึงหกร้อยคนนี่เนาะมีถึงคนบ้านเฮามีถึงจากกรุงเทพเปิ้นจะมา มาร่วมงานเปิ้นนะเปิ้นจะมีพิธีสืบชะตาหลวง แล้วก็มี เลี้ยงอาหารกินข้าวร่วมกัน ส่วนไผจะมา แสดงความยินดีเป็นเงินเป็นทองนี่เปิ้นว่าขอหยุดไว้ก่อนเพื่อจะเอารวบรวมเงินที่ได้นะตอดเป็นผ้าป่าฮื้อวัด อ่าตาไม้อีเนาะ หลังจากพิธีการกินข้าวยังเรียบร้อยแล้วก็ช่วงบ่ายๆเป็นภาคบันเทิงละ เปิ้นจะ มีมินิคอนเสิร์ตของ นักร้องลูกทุ่ง ก็คือ ลูก นักร้องฉายาลูกกตัญญูไบรอันกาดบัณฑิตมาแสดงนะครับ เรามาฟังท่านผอ.อู้เชิญชวนอย่างนี้เชิญรับฟังครับ
ที่มีหลายคนบอกว่า อ่าผอ.สวคนจะจัดงานวันเกิดนะ ก็ อ่าวันที่สิบแปด มีนาหกเก้านะซึ่งมีเวลาทำเป็นหกเดือนนู้นนะ แต่ความจริงแล้วผอ.ลักเตรียมงานมาเป็นปีแล้วเจ้า เตรียมงานเป็นปีเพราะว่าจะเชิญแขกประมาณห้าร้อยขึ้นไป นะเจ้า อาจจะเป็นงานเลี้ยงใหญ่งานนี้จุดมุ่งหมายของผอ.คือ หนึ่งอยากจะขอบคุณผู้ร่วมงานทุกท่าน เออคนบอกฟังแล้วเขาก็หูเด้อ บอกฟังแล้วก็หูต้นสายไปเหตุเด้อ <laughs> ถ้าบอกฟังแล้วก็หูเด้อ เจ็บหัวนะ <laughs> บอกฟังแล้วก็บอกหูแล้วเอาไปอู้บ่ถูกนะเจ้าขอให้ฟังแล้วจะได้ไปอู้ต่อให้มันถูกอ่าว่าที่อันอย่างผอ.โสคนเนี่ยมาเออใจเออว่า เมียงานเนี่ยเป็นปีบนเตรียมแล้วไอ้นะแต่บอกเลยว่าเตรียมมาตั้งแต่ปีหนึ่งละ ที่เตรียมมานี่เพราะอย่างเพราะว่าจะเจอแขกนะนะมีแขกต่างจังหวัดตัวเองมีไอ้อย่างหลายๆอย่าง อ่ะผู้ร่วมงานทุกคนที่ผอ.รู้จัก แล้วก็ที่เขารู้จักผอ.นะจะเชิญมาร่วมในงานนี้นะคะอ่ะเพราะนั้น ขอทุกหน่วยงานเนี่ยส่งรายชื่อคนที่มาแต่ว่า บำนาญนี่มันต้องส่ง เพราะว่าถือว่าเป็นเจ้าภาพอยู่แล้วทุกคนต้องมา พอจะขึ้นหนังสือเชิญไปทุกคนฟังเนอะ ที่ส่งรายชื่อมาเนี่ย เพราะว่า อยากจะรู้ว่าใครพร้อมที่จะมางานนี้พ่อ ถ้าพร้อมที่จะมาพอจะมีหนังสือเชิญอย่างกำนึ่งนะเจ้า
จะมีหนังสือเชิญไปถึงตัวแห่งครั้งหนึ่ง แล้วทุกคนกำหนังสือเชิญนั้นมา อ่าแล้วจะมีที่นั่ง เพราะคนตั้งห้าหกร้อยเนี่ย มาบอกว่าจับที่นั่งมาได้ ทุกคนจะมีที่นั่งเรียงเป็นแถวเลยกลุ่มไหนกลุ่มมันนะถ้าถ้าบ่ได้กำบัตรเชิญมานี่จะบ่มีที่นั่งเนอะไปยืนต่ำจอกต่ำจออย่างก็แล้วแต่เถอะเพราะทุกคนจะต้องมีบัตรเชิญ อ่าใครที่อยากมาแต่ตกลงสมมุติเนาะโอ้บ่ได้ฮับเดี๋ยววันโทรมา จะออกหนังสือเชิญขึ้นไป ทุกคนต้องกำบัตรเชิญมา แล้วถึงจะมีเก้าอี้นั่งนะคะ อ่าและสถานที่จัดนี่คือวัดต้าไหอี วัดที่อยู่วงแหวนรอบสามนะเจ้า อ่ามันกว้างขวางจริงนะคะ อ่าจะเล่าให้ฟังว่างานนี้ ก็จะเริ่มประมาณเก้าโมงเกิน นะอ่าพิธีนี่ก็จะมีสืบชะตาหลวงนะเจ้าอ่าจันบนบ้านในสักค่ะเพื่อคือทำพิธี เพราะตั้งลุ่มนี้จะเป็นที่นั่งหมดนะเจ้าเรียงเก้าอี้เรียงเป็นแหลมเป็นห้าร้อยหกร้อยตัวเนี่ยนะคะ แล้วเสร็จแล้ว อ่าตั้งบนนี้บ่มีชื่อ ใครขึ้นไปก็ได้ไปนั่งทำพิธีร่วมตัว อ่าแล้วแต่จะมีที่นั่งบ่มีที่นั่งก็ไปซอบเอาบ่มีชื่อตรงนั้น อ่าแล้วทีนี้พิธีนี้ก็จะมีสองพิธี พิธีสืบชะตาหลวง แต่พิธีนี่คือทอดผ้าป่า เพราะว่าหลายคนจะฮ้อมอ่ะเนี่ยใดก็เลยว่าอ้างทอดผ้าป่า ตั้งต้นผ้าป่าเลยทอดผ้าป่าหอมเข้าวัดไปเลยนะเจ้าอ่าก็จะทำบุญอย่างนี้นะ อ่าหลายคนบอกจะห้อมจะห้อมจะเอากับข้าวมาบ่าเอาสักอย่างกับข้าวกับป่าสั่งไว้เรียบร้อยหมดแล้วบ่ต้องเอามานะเจ้ามาแค่ตัวกับหัวใจ พอละ นะเจ้า อ่าทีนี้มูลเนาะว่าทุกคนถ้ากำบัตรเชิญมาแล้วจะได้มีที่นั่งทุกคน อ่า อ่ามีที่นั่งทุกคน ทีนี้ สำหรับหมู่เฮาเนี่ยผอถือว่าเป็นเจ้าภาพ ทุกคนเนี่ยถือเจ้าว่าเป็นเจ้าภาพเพราะนั้นวันนั้นอยากจะให้แต่งตัวอย่างเงี้ยสุมาแต่อัน ขอพอจันสียืนกันมา ชุดเนี่ยงาม อ่าจะสีเข้มสีจางเนี่ยก็งามชุดเนี่ยอ่าใส่กางเกงดำอย่างเงี้ยนะเจ้าเหมือนกันหมดเพราะแขกที่มาวันนั้นปัญหาโอ้ยนี่คือทีมเจ้าภาพ อันนี้เป็นทีมเจ้าภาพนะเจ้าอ่าคือใส่อย่างอี้เหมือนกันหมดแล้วหมู่นี้นี่ก็จะมีที่นั่งหมดอ่ะมีเบอร์ที่นั่งมีเก้าอี้นั่งหมดอ่ะไม่ต้องกลัว แล้วสิบเอ็ดโมง จะฮื้อหมู่นี้ไปกินข้าวก่อน อ่าคือไปกินก่อนสิบเอ็ดโมงอ่านี่กินข้าว <coughs> หลังจากเสร็จพิธีแล้วนะเจ้าเขาจะตั้งโต๊ะกินข้าวแถมชุดหนึ่งที่ถนน ที่ถนนกลางวัดท่านนะเจ้าเขาจะกางเต็นท์มีเก้าอี้แถมชุดหนึ่งแต่บ่มีชื่อ อ่าจะมีโต๊ะสำหรับนั่งกินทุกคนไปตรงนั้น ไปกินตรงนั้นข้าวกาดมั่วโคหอมจะเลือกเอากินอะไรอย่างรอบอยู่ที่ถนนท่านนะเจ้า พอกินเสร็จละ อ่าหมู่เฮานี่จะขึ้นไปกินก่อนพอสักสิบเอ็ดโมงไปเถอะ อ่ากินแล้ว <coughs> พอหมู่หมู่นั้นเปิ้นออกมากินจะได้บริการเปิ้นอ่าเพราะว่าเปิ้นหันใส่เสื้ออย่างนี้แล้วเปิ้นก็จะถามอะไรอย่างก็ได้จะยิ่งใหญ่ก็ได้เนาะช่วยบริการเปิ้นนะฮะอ่า ก็ แล้วทีนี้พอเสร็จแล้วก็ทุกคนก็ไปนั่งที่นั่งที่จัดไว้คือ ป้ายชื่ออันเก่านั่นน่ะนะ อ่าไผ่เอาไปตังใดถึงมาได้ทีนี้เวทีเนี่ย อ่ามันก็จะจะไกลกันพ่องเด้อคนมันนักเนาะเป็นห้าหกร้อยแล้วหมู่ตังกรุงเทพก็จะมาตัวเองอ่า อ่าหมู่แฟนของไรอันอย่างนี้ก็จะมาตัวเอง ก็ ก็คงจะรับรองเขา อ่าตั้งหลังหั่นนะฮะอันนี้จะไปจัดกันอยู่ ทุกอย่างนี้เตรียมหมดเรียบร้อยแล้ว อ่า อาหารก็โรงเรียนศรีดอนใจฮับจัดชื่อเรียบร้อยแล้ว ดนตรีพื้นเมืองก็โรงเรียนศรีดอนใจฮับจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ อ่ามีอย่างเดียวที่ยังบ่ตกลงคือ เจ้าโต๊ะเก้าอี้ที่จะมาจัดตรงเนี้ยนะ อ่า มันมีคนที่อยู่วัดท่านแหละเปิ้นจัดว่าที่นึกว่าผอสวคนนี้รวย เนาะ ก็โทษคิดเต็มคราบมาเลยหมดเนาะ สองหมื่นปลายก็จัดโต๊ะเก้าอี้ฮะ กำลังอู้ต่อรองกันอยู่ว่าเอ๊ะเฮามาตรงนี้นะหาเงินคือวัด เข้าวัดอย่างแล้วเปิ้นเป็นศรัทธาวัดฮะเปิ้นอย่างว่าลดลาวาศอกเฮาเลยบัดเดี๋ยวนี้เปิ้นลดลงมาละเปิ้นว่าเฮามาอู้กัน เฮามาอู้กันว่าอย่างใดอย่างใดยังไม่ได้นัดอู้กันเถอะยังมีเวลาเมินอยู่ไม่มีปัญหาเรื่องนี้ถือว่าเรียบร้อยนะถึงบ่ได้ที่ฮั่นก็มีที่อื่นแถมก็เลอะนะค่ะ อ่าทีนี้ อ่าทีนี้เล่าเล่าถึงไหนล่ะ <laughs> อ่าใครให้ถามอย่างแหมตอนนี้ ทุกคนจะต้องมีหนังสือเชิญนะเจ้าถึงจะมีชื่อ อ่าใครหาว่าตกหล่นไปกาก็เอิ้นมาที่ผอได้ไม่มีปัญหานะเจ้า อ่ เพราะนั้นคนที่ได้นั่งก็คงจะได้นั่งยัดกันตรงหน้าเนอะเพราะว่าจะตั้งเก้าอี้คือไงชุดแรกเขาตึงแบบเก็บไง เอาไปกินข้าวเขาก็มีแห่งชุดละ กินข้าวเสร็จก็พลิกมานั่งที่เก่านะเจ้า อ่าก็เวลาก่อนเที่ยงนั้นโรงเรียนศรีดอนใจเพิ่นก็คงจะมีดนตรีพื้นเมืองมีอย่างการแสดงเล็กน้อยคือเฮา อ่า แล้วปรากฏว่าพอบ่ายโมงเนาะ ไลอ้านก็จะขึ้นเวทีคงจะมีพิธีอวยพรหรือหอเนาะ อย่างเสร็จแล้วก็คงจะฮ้องเพลงประมาณสักสิบเพลงประมาณนั้น อ่า แล้วใครที่อยากให้ฟังเพลงอย่างก็อาจจะขอได้นิดๆหน่อยๆเนาะ อ่านักก็มาได้และห้ามไปลุ่มเปิ้นเหมือนนั้นที่มาตูลู่เด้อ ห้ามเนี่ยอย่างอั้น ห้ามหมู่เฮาเนี่ยอย่างอั้น อ่าบังเปิ้นหมดอย่างเปิ้นหมดลุ่มเปิ้นจนว่าจะถอยหนีอ่ะเนาะอ่าคราวนี้ก็คือลุ่มอย่างนั้นเขาจะรื้อลงมาเลยคืออยู่บนเวทีห้ามลงแล้วทุกคนก็ห้ามขึ้นเวที นะเจ้าหมู่เฮานี่เกินไปอ่ะเมื่อที่ตูลู่อ่ะ
เที่ยวเที่ยวนี้ต้องถ่ายทอดสดโดย
เจ้า ฮะ
เที่ยวนี้ถ่ายทอดสดเปิ้นไลฟ์สด
อ๋อ อ๋อ
อันจะเสียชื่อชมรม
แล้วหมู่นั้นก็ถ่าย
ช่วงนี้เป็นการขอบคุณท่านวิทยากรที่มาให้ความรู้ครับ รวมทั้งวิทยากรตลอดกาลก็คืออาจารย์เสาวคนแม่เสาวคนประธานชมรมเนี่ย ที่มาให้ความรู้กับสมาชิก แล้วก็มีการอวยพรวันคล้ายครบรอบวันเกิดแก่สมาชิกถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึกนี่เนาะ ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเราได้มาประชุม เดือนประจำเดือนที่ผ่านมาประชุมกันอย่างใด มีรูปมีอย่างลงสื่อข่าวเก้าล้านวิวก็มารายงานข่าวแล้วก็เดือนหน้าเพิ่นเพิ่นก็จะนัดหมาย วันที่อ่าบำนาญออกนี่เนาะวันเงินเดือนบำนาญออกก็มาพบปะสังสรรค์กันมากินข้าวร่วมกันกินขนมร่วมกัน ก่อนประชุมก็มีการ จำหน่าย ผลิตภัณฑ์ของสมาชิก สมาชิกบางคนก็มันครับ เกษียณเงินมีเปลือะแต่ก็ยังมันอยู่ ก็เยะขนมเยะอย่างมาขายกันมาซื้อมาขายอุดหนุนกัน อันนี้เป็นการอวยพรวันคล้ายครบรอบวันเกิดนะครับ ใครเกิดเดือนนี้ก็ได้รับดอกไม้ไปบางคนก็ทำบุญคล้ายครบรอบวันเกิด ก็หอมสตางค์ให้กับชมรมเอาไว้จัดกิจกรรมต่างๆซึ่งชมรม ก็จัดกิจกรรมบางทีนี่ก็ไปช่วยมอบทุนการศึกษาให้นักเรียนนี่นะในโรงเรียน บางทีก็ไปช่วยผู้ยากไร้ หรือว่าสมาชิก ที่ อายุนักละเจ็บป่วยอยู่ที่บ้านก็ไปเยี่ยมให้กำลังใจกัน บางทีก็มี คนเสียชีวิต ข้าราชการบำนาญนี้ตายไปก็ ช่วยกันหอมสตางค์ก็เอาสตางค์ของชมรมเนี่ยซื้อพวงหรีดใส่ซองหอมไปซบแล้วอันตะอีตามที่ทาง ชมรมได้ ตั้งระเบียบไว้ว่าศพละเท่าใดกี่บาทนี่เนาะ ไผ ได้รับรางวัลอะไรหยัง ก็จัดของขวัญมาแสดงความยินดีก็ใช้งบตัวเนี้ย งบของ อ่าที่สมาชิก หอมให้กับชมรมเป็นเงินกองกลางนะครับเอาละครับวันนี้นี่ข่าวเก้าล้านวิวขอ อ่าลาไปตัวอีกก่อนเนาะเรามาฟังเสียง บรรยากาศสดๆที่ประชุมวันนั้น ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับที่ยังติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดถูกใจ บางรายก็ โอนค่าเหนื่อยมาให้เป็นการให้กำลังใจก็ตามบัญชีที่ใต้คลิปนะถึงขึ้นไว้ฮะนะขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
สุภาพลสุภาพันธ์วงเขื่อนแก้วหนึ่งพันบาทเจ้า อ่า เจ้าเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้รับเจ้า ยัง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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสุภาพันธ์ยังไม่ได้รับเจ้าสำหรับตกค้างเดือนก่อนนะเจ้าเดือนกรกฎาคมอาจารย์เกษมสันเจ้าคนบริจาคไว้ห้าร้อยบาท ไอ้เสมที่ไหนไอ้เสมมาไอ้เสมเจิญเจ้าเฮาแปะไว้หลายเดือนละ อ่าอาจารย์รัชนีบุญรับแทนเจ้า ต่อไปอาจารย์เกตมณีเจ้าคนบริจาคมาห้าร้อยบาทอ่ะเพื่ออาจารย์เกษมสันก่อน เอาแปะคนไว้เดือนกรกฎาละ แล้วก็อาจารย์เกตมณีเอาแปะคนไว้ห้าร้อยบาทเจ้าเกตมณี ล่า ท่านต่อไปนะเจ้า อ่านี่ของเกตมณีรับแทนท่านอาจารย์เฉลียวแสงสุวรรณเจ้าเพิ่นบริจาคให้ชมรมห้าร้อยบาทแล้วก็บริจาคให้กองทุนแห่งห้าร้อยบาทเจ้าเชิญรับช่อดอกไม้เจ้า อันนี้บุคลากรที่สนับสนุน อ่า หมดละ อ่า ขอเชิญผอ.เจ้ากล่าว อวยพรวันเกิดสำหรับสมาชิกเจ้า
ทุกท่าน ที่มีวันคล้ายวันเกิดในเดือนนี้กับเดือนที่แล้วนะเจ้าผู้ที่มาและก็ผู้ที่ไม่ได้มา ขออวยพรทุกทุกท่าน มีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่างทุกประการ ขอให้ สุขมีสุขภาพพลานามัยดีที่มาก็ขึ้นรวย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 แก่ผู้คนนะเจ้า
สุขีสุขีวันเกิดสิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ใจสม ดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์โลกปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดขอให้มีความสุขมากๆค่ะ
ฮะ เออกันมาใครมาเท่าไหร่ก็ไหน เออมันอาจจะเพราะฝนตกเนาะอาอย่างกันหลายๆอย่างนะเจ้า อ่าทีนี้ อ่าก็ขอขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือมาในวันนี้ อ่าใจประธานนี่นะ คือประชุมก็อยากให้มันเป็นประชุมเนาะคือมันเป็นเรื่องเป็นราวทีนี้
สนับสนุนงานออกสนามข่าวได้ที่บัญชีที่ปรากฏ ธนาคารกรุงไทยหมายเลข ห้าสี่เจ็ด ศูนย์หกหนึ่ง สี่เก้าสี่แปด วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง เก้า หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดย ป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า สามสิบ โครงการ